ตอนนี้คุณอยู่ไหนครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันที่ไหนดี ได้ได้ได้เดี๋ยวเจอกันครับ อีกห้านาทีเจอกันนะ
คราวนี้แหละฉันจะจับคุณกับนางชูนะให้ได้คาหนังคาเขาเลย แกหนีไม่รอดแน่ คบกับฉันมาเป็นปีๆไม่เคยคิดจะซื้อดอกไม้ให้ ทีกับนางชูทำมาเป็นซื้อดอกไม้ให้ อย่าให้ฉันรู้นะ ว่าชูแกมันเป็นใครฉันจะตบมันให้ดู ไม่สิ เราไม่ทำแบบนั้นดิ เราก็ใช้สื่อโซเชียลในการประจานมันดีกว่า
สวยมากเลยค่ะ
พี่ซื้อตามที่มุกเลือกเลยนะ เป็นไง ชอบไหม
แค่เห็นก็รู้สึกชอบแล้วค่ะ
ลองดมดูกลิ่นหอมมาก
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เราไปกันเถอะ มาละ แป๊บนึงนะ พี่ว่าเราไปกันดีกว่า
ค่ะ
ไอ้อติ แกคิดว่าแกมีชู้ได้แค่คนเดียวเหรอ น้ำค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เมื่อวานคุณไปไหนมาเหรอคะ
ผมก็ไปทำงานมาไงครับ
คุณไม่ได้โกหกอะไรฉันอยู่ใช่ไหม
ผมเนี่ยนะจะโกหกคุณ คุณก็รู้ ว่าผมรักคุณมากแค่ไหน คุณเชื่อใจผมนะครับ ผมรักคุณนะ
คุณหิวข้าวไหมคะเดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้
หิวครับ หิวมากเลย คุณ เหมือนตอนนี้แบมเริ่มสงสัยเรื่องของเราแล้วอะ เอาไงต่อดี โอเค งั้น เดี๋ยวผมรีบไปหานะครับ แบม พอดีว่าผมมีงานด่วนน่ะ ผมไปทำงานก่อนนะ
เราไม่อยู่กินข้าวก่อนเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแบมกินเลยนะ ไปก่อนนะครับ
ค่ะ ไอคนสารเลว
แบม มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้บ้านั่นมันนอกใจฉันน่ะ
มันนอกใจแบมเหรอ มันอยู่ไหน
มันออกไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วอ่ะ มันนอกใจฉันนะพี่หนุนฉันจะทำยังไงดีเขาจะทิ้งฉันไปแล้วอ่ะฉันจะทำยังไงดีอะพี่หนุนฉันคิดไม่ออกอ่ะ
แบมแบม ใจเย็นก่อนนะแบม ไม่เป็นไรนะ ถ้าไอ้หมอนั่นมันไม่รักแบมอะ แต่พี่ยังรักแบมเสมอนะ เรากลับมาคบกันนะแบม
เฮ้ย ทำไรอ่ะ
เฮ้ย คือผมอธิบายได้นะครับ
อธิบายงั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้พี่อติ หยุดทำร้ายเขาได้แล้ว
นี่แบมกล้าปกป้องมันเหรอ
ทำไมจะไม่กล้าปกป้องล่ะ เขาไม่ใช่แฟนเก่าฉันแล้ว เราสองคนกลับมาคบกัน
แบมทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงอ่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้อะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่พี่ทำกับฉันอะมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรให้แบมไม่พอใจ
ทีนี้รู้หรือยังอะว่าทำชั่วอะไรไว้อะ
แบม แบมใจเย็นๆก่อนนะ มันไม่ใช่แบบที่แบมคิดนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะแบม มุก คุณมาหาผมที่บ้านตอนนี้เลย แบมฟัง
นี่ยังจะมีหน้าโทรเรียกนางชูมาที่บ้านเราอีกเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆนะแบม
ไม่เป็นไรนะแบม
มาแล้วค่ะคุณอติ นี่เป็นดอกไม้แล้วก็แหวนที่คุณอติเตรียมไว้ให้คุณแบมนะคะ
แบม ที่พี่แอบนัดเลขานอกเวลางาน ก็เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์แบมต่างหาก แต่พี่ไม่นึกเลยนะ ว่าแบมจะทำกับพี่แบบนี้
คือ
เดี๋ยวโมขอตัวก่อนนะคะ
พี่อติ แบมขอโทษนะ ที่แบมทำไปก็แค่ประชดพี่เฉยๆอ่ะแบมไม่ได้ตั้งใจ แบมรักพี่นะพี่อติ แบมไม่ได้รักขนุนเลย เรากลับมารักกันเหมือนเดิมนะ พี่ให้อภัยแบมนะ
พี่ไม่สามารถกลับไปรัก ผู้หญิงที่ใจโลเลแบบแบมได้อีก พี่ขอให้แบม กับมัน คบกันอย่างมีความสุขนะ ออกไปจากบ้านพี่ได้แล้ว
นี่พี่มีประโยชน์แค่ มาประชดแฟนแบมงั้นเหรอ งั้นก็เชิญแบมอยู่คนเดียวต่อไปแล้วกันนะ
พี่อติให้อภัยแบมนะ พี่อติอย่าทิ้งแบมไปเลยนะแบมขอร้องนะ
ออกไป